สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบางจะเกร็งนะครับรายการที่จะทำให้คุณเกร็งกันไปทั้งบางเลยทีเดียวนะครับในสัปดาห์นี้ก่อนที่จะรู้ว่าแขกรับเชิญของเรานั้นเป็นใครนะครับขอพูดถึงซีดีสารแหน่เฮ้าเป้งเมื่อซื้อซีดีสารแหน่เฮ้าเป้งนะครับลุ้นโชค3ชั้นนะครับแจกทองวันละ1 บาท
โอ้โหชั้นที่2ครับ
แจกรถจักรยานยนต์นะครับฮอนด้า3คันครับรางวัลใหญ่รถยนต์ Honda Jazz นะครับแจกถึงวันที่31ธันวาคมนี้นะครับซื้อได้ที่ไหนครับ
71ทุกสาขา
7-Eleven ทุกสาขานะครับแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นใคร
นักร้องสาวเสียงหวาน
เพลงเขาเนี่ยนะอมตะนิรันดร์กาลไม่มีใครไม่รู้จักใจอ่อน
เพลง
แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้าแกร่ง ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแดงเหล็กนะ ใจตามที่ตามตัว
เจ้าแม่เพลงหวานครับคุณฝนธนสุนทร
เสียเวลาแกล้งมาทำดีไม่ถึงนาที จะห่วงทำไม เมื่อไม่รักฉัน หากฉันจะเป็นหากฉันจะตายกับเธอคงไม่สำคัญ ไม่ต้องสงสาร ไม่ต้องสงสารฉัน เลย
สวัสดีครับคุณฝนครับอ๋ออยู่นี่ ควัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮอตร้อนแรงมาก
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าพอลล่าเทเลอร์เดี๋ยวนี้มาร้องเพลง
ไม่ใช่ครับ
ครับคุณฝนครับตอนนี้ถามถึงผลงานนิดนึงครับตอนนี้มีอะไรพิเศษบ้างครับ
เป็นอัลบั้มชุดพิเศษค่ะ
ครับอัลบั้มมีชื่อว่า
รักนี้ไม่มีลืมค่ะแม้ตะกี้เห็นมีแซวเรื่องเพลงใจอ่อนด้วย มันไม่ได้ร้องอย่างนั้น
ร้องยังไง
แต่ก่อนแต่ไรไม่กินไส้อ่อ
อันนี้พวกคุณเหนื่อยแน่นอนพวกคุณเหนื่อยแน่นอนสัปดาห์นี้
จริง
เหรอ
เขาไม่ให้กิน
อ๋อแต่ก่อนไม่กินไส้อ่อนแสดงว่าเดี๋ยวนี้อะฮะ
ก็ไม่กินเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ากินแล้วมันไม่ดี เพราะว่าไส้อ่อนนะจริง ๆนะคะ มันมีขี้กระตือก
ขี้กระตือก
แสดงว่าเป็นคนกรุงเทพชัวร์เลยครับ
ขี้กระตือกมันเป็นยังไงครับ
คนลาดพร้าวมันจะอยู่ใกล้ๆขี้เพลี้ยนะ
มันคืออะไรอะครับ
พยาธิค่ะ
วันนี้คุณฝนจะเล่นเรื่องอะไรดีครับ วันนี้ในบางจะเกร็งของเรา
ฝนมีความรู้สึกว่าฝนอยากผจญภัยอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมันต้องเรื่องแก้วกลางดง
แก้วกลางดง
ฝนไปฝึกภาษากะเหรี่ยงอะไรที่เขาพูดกันนะคะ
ภาษาชาวเขา
ใช่
ที่เขาจะพูดไม่ค่อยช้านะ
ใช่
จริงแล้วอ่ะ
เพื่อที่จะมารายการบาจิเกนเนี่ยค่ะ
ไปแถวนี้ไปแถวสีลมซอย2นะบาจะเกเตเลย
กลับมาสู่รายการบางจะเกร็งครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้นะครับ เราขอเสนอละครผจญภัยในป่าลึกกับความรักของสาวดอยพบกับแก้วกลางดง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นชาวดอยอะครับ
เป็นชาวดอยค่ะ
อ๋อแล้วนั่นใครครับนั่นอ่ะ
ฮะ
มา
ไอ้นี่จังหวะขโมยซีนเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะเลย ชื่ออะไรนะ
อาลิซาเบธ
อ๋ออาลิซาเบธนะฮะ
จริงๆแล้วเขาไม่ได้ชื่ออลิซาเบธนะตอนอยู่ที่ดอย
อยู่ชื่ออะไรฮะ
ชื่ออีปวก
อีปวกเป็นชื่อที่น่ารักมากเลยนะอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมียวดีเป็นโคดอบ้าอยู่อุดรธานี
คนละทางเลยนะนั่นน่ะแล้วที่บ้านนี่มีกันอยู่แค่2 คนเหรอเป็นเพื่อนกัน
มีหลายคนแต่ว่ามีเพื่อนคนเดียวว่ามีคาโคแล้ว
อ๋อไม่มีคาโคแล้ว
ใครว่าจะไปคบอะก็เล่นสวยแล้วขนาดเนี่ย
อ๋อ
แต่หน้า
หนูจะแต่หน้าเหรอ ให้สวยเลยนะ โอ้ยอยู่โมกะนะ
อะไรอะอะไร
อะไรมากะ โอ้ยโมกะ โมกะ
ใหญ่เลยนั่นได้หัวมาเขาบอกว่าหัวใส่แล้วจะสวย
ทาให้คอยาวเดี๋ยวจะงะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะงะ
ไหวไหมอ่ะ
ไม่อ่ะสวยอ่ะ
สองคนมาทำอะไรกันอยู่ในชายป่าแบบนี้
มันที่มารอพ่อ
พ่อทำอาชีพอะไรครับ
พ่อไป หาโกะ
พ่อเป็นพราน
ไปพา
พ่อเป็นนายพรานใหญ่มากสามารถออกไปหาล่าสัตว์พ่อหากบ คุณพ่อมาแล้วพบกับพรานใจ
เรามีนามว่าผานจันทร์นะ ผานจันทร์นี่เป็นผานที่เรียกว่า ไม่ใช่ใหญ่จมูกพ่อเลยลูก พ่อนี่เป็นพานใหญ่ที่เข้ามาแล้วทุกป่าไม่ว่าป่าดงดิบป่าไม้เจนจพันธุ์ป่าที่ไม้เดียวกันก็เข้ากันไหมบอล แล้ววิชาในการ
คุยนานอ่ะ
เอาไงไอ้ลูกพ่อนะ วันนี้พ่อเข้าไปเนี่ยในป่าเนี่ยได้เจอเสือด้วยเสือเหงา เสือเหงา
พ่อน่ากลัวกว่าเสือเหงา
เอากันนิดนึงนี่เป็นอุปกรณ์ที่พันจันคิดเองนะ อันนี้คือเรียกง่ายๆว่าไอ้ที่จับนกมันเป็นระบบดิจิตอล
ยังไงมันใช้ยังไง
ง่ายๆวางไว้
วางไว้
ดูสมมติว่า แล้วสัตว์มันก็จะเดินเข้าไปเรื่อยๆลูก สัตว์มันก็พยายามที่จะเข้าไปในระบบดิจิตอลของเราไป
โอ้โห
เจ๋มาก
เวลาโดนดังงี้สบมไหมครับ
โอ้ยสบมสะบัดมือท่านก็มันก็ไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บมันสบายมากถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าไอ้เรื่องเจ็บเล็ก ๆ แบบเนี้ยนะมันเหมือนกับเรื่องของมดกัดเนี่ยนะชีวิตเราก็จะดีขึ้น
โอเค ลูกไอ้เตรียมของลูกเข้าป่าต้องมีการเตรียมของไม่ว่าจะเป็นเครื่องยังชีพอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวมาขนมาขนมาขนมา นี่กูจะเข้าป่าหรือไปทำอาหารเกาหลีกินในป่า มา
อันนี้เผื่อกระตุ้งกระติบอะไรใส่เข้าไปด้วยดีมาก
หากินละบาท
เฮ้ยแล้ว
เวลาวิ่งหนีสัตว์นี่มันจะยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
ไม่เคย
หาอีกอย่าง
อะไรอ่ะ
จะนอนยังไงอ่ะ
นี่
ไปกันอย่างนี้ ไอ้ แกว่าฉันโง่ไหม
ฉันว่าแกโง่มากเลยนะ
ไม่เอางี้ เดี๋ยวไอ้พานกรุงเทพมันจะมาแล้วลูกเอ้ยนี่มาแล้วอุ้ย
เอาละเก็บไว้ตรงไหน
ฮัลโหล
ไม่ใช่
อันนี้อะไร นี่โทรศัพท์อะไรเนี่ย
อันนี้แค่แบล็คเบอร์รี่อันนี้แบล็คเบอร์เรอร์ ถึงในป่าหรือยังคุณพาน อ่ะเข้ามาแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ่ะ
โอ้โห
อยู่ตรงไหนแล้ว
คือผมออกจากบางปะอินมา
แล้วไง
ผมออกจากบางปะอินมาแล้วก็แวะปั๊มปตทแวะแป๊บหนึ่ง แล้วผมก็กินข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำมันหมดผมเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บออกมาเจอหมาเยี่ยวอยู่ข้างทางด้วย แล้วผมเลยมาอ่างทองมาไหว้แม่ก่อนแล้วไปสิงห์บุรีพอสิงห์บุรีเสร็จปุ๊บไปชัยนาทผมแวะเข้าลพบุรี
เฮ้ย ไม่เขียนจดหมายมาเลยวะ เอาง่ายๆสั้น
ถึงแล้ว
ไปพบกับหนุ่มกรุงชื่อนายทรงเผา
เดี๋ยว นี่มาเปิดงานกีฬาเขตอะไรกันหรือเปล่า แต่อะไร
ผมมาถึง